สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Perkak Eiei ครับ สุนัขเป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขนาดตัว ลักษณะขนหรือแม้แต่นิสัยครับ สุนัขบางพันธุ์มีความสามารถ มีความเป็นมิตร เนื่องจากถูกเพาะพันธุ์มาเพื่อให้เป็นเพื่อนมนุษย์ครับ ในขณะที่สุนัขบางพันธุ์กลับมีนิสัยที่ดุร้าย เนื่องจากถูกเพาะพันธุ์มาเพื่อใช้ในการต่อสู้นั่นเองครับ ซึ่งเป็นเกมกีฬาที่ได้รับความนิยมในอดีตของคนบางกลุ่มครับนิสัยเหล่านี้คงถ่ายทอดสืบมาจากรุ่นสู่รุ่น ทำให้ผู้ที่นำสุนัขมาเลี้ยง จึงจำเป็นต้องศึกษาลักษณะนิสัยของสุนัขแต่ละพันธุ์ให้ดีก่อนจะซื้อมาเลี้ยงครับ ปัจจุบันนั้นประเทศไทยมีกฎหมายห้ามนำเข้าสุนัขบางพันธุ์มาในราชอาณาจักรครับ เช่น สุนัขพันธุ์พิทบูลเทอเรีย สุนัขพันธุ์อเมริกันสตาฟฟอร์ดไชร์เทอเรีย สุนัขพันธุ์ฟิล่าบราซิเลโรเป็นต้นครับ ที่เห็นมีเลี้ยงอยู่ส่วนมากเป็นตัวที่เกิดขึ้นในประเทศครับหรือว่าลักลอบนำเข้ามา ไม่ได้รับการจดทะเบียนกับสมาคมใดๆ นอกจากนี้ยังมีกฎหมายควบคุมการเลี้ยงสุนัขบางพันธุ์อย่างเคร่งครัดด้วยครับ โดยที่จะต้องเลี้ยงในพื้นที่ที่มีรั้วกั้นมิดชิด ต้องควบคุมไม่ให้ออกนอกสถานที่ โดยไม่มีผู้ควบคุมครับ หากจะนำสุนัขออกนอกสถานที่เลี้ยง จะต้องมีเครื่องควบคุมที่มั่นคงแข็งแรงครับ ต้องสวมใส่อุปกรณ์ครอบปากตลอดเวลา ต้องมีสายจูงโดยที่ผู้คุมนั้นจะต้องจูงห่างได้ไม่เกิน ห้าสิบ เซนติเมตรครับ แล้ววันนี้ทางช่องเราก็เลยจะพาพบกับ ห้า สายพันธุ์สุนัขที่ต้องควบคุมเป็นพิเศษครับ จะมีสายพันธุ์ใดบ้างเราไปชมกันเลย เราไปดูสายพันธุ์ที่หนึ่งกันก่อนครับ ก็คือเจ้าฟิล่าบาเซเลโลนั่นเอง สุนัขพันธุ์ฟิล่าบาเซเลโลเป็นหนึ่งในสุนัขพันธุ์ที่ดุที่สุดในโลกครับ เท่าที่พอจะมีหลักฐานบันทึกในยุคต้นปีคศหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชาวยุโรปนำมายังบราซิลใช้เป็นสุนัขล่าเนื้อครับ และถูกเลี้ยงในไร่ขนาดใหญ่ เพื่อขับไล่เสือในประเทศบราซิลนั่นเอง จึงจำเป็นต้องเลี้ยงให้ดุเพื่อต่อสู้กับสัตว์ร้ายครับ สุนัขพันธุ์นี้เกิดจากการผสมกันของสามสายพันธุ์ครับ ได้แก่ Old English Bulldog Mastiff และ Bloodhound นั่นเอง อีกทฤษฎีหนึ่งก็คาดว่าเกิดจากการผสมกันระหว่าง Bloodhound Mastiff และ Bulldog ครับ แล้วนำไปผสมกับหมาป่าประเทศบราซิลอีกทีหนึ่งจึงมีขนาดตัวที่ใหญ่และมีพละกำลังที่มหาศาลครับ ในภาษาโปรตุเกสคำว่าฟีล่าหมายถึงการจับและยึดไว้อย่างมั่นคง นั่นก็คือถ้าเกิดไปได้กัดอะไรแล้วไว้ในปาก พวกมันนั้นจะมีโอกาสปล่อยได้ยากมากครับ ไม่เป็นมิตรกับคนแปลกหน้า อีกทั้งยังทำร้ายสัตว์เลี้ยงตัวอื่นในบ้านได้อีกด้วยครับ หากเกิดการไม่ชอบใจ ปัจจุบันจึงใช้เป็นสุนัขเฝ้ายามชั้นเยี่ยมครับ โดยพร้อมที่จะปกป้องเจ้านายด้วยชีวิตของมันครับ สายพันธุ์ที่สอง พิทบูลเทอเรีย สุนัขพันธุ์พิทบูลเทอเรีย หรือว่าอเมริกันพิทบูล มีขนาดรูปร่างปานกลางครับ มีสัดส่วนที่พอดี ขนสั้นเรียบ เป็นมันเงางาม และมีกล้ามเนื้อที่เด่นชัดมากครับ สุนัขพันธุ์นี้เต็มไปด้วยพละกำลัง และมีความปราดเปรียวเป็นอย่างมากครับ ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ผู้ที่นิยมเลี้ยงในประเทศอังกฤษ ไอร์แลนด์ และสกอตแลนด์ ได้เริ่มการผสมข้ามพันธุ์ครับ ระหว่างบูลด็อกตัวที่เหนียวที่สุด กับสุนัขเทอเรียตัวที่กล้าหาญที่สุดและดีที่สุดเข้าด้วยกันครับ ผลจากการผสมข้ามสายพันธุ์นี้ ในไม่ช้าก็รู้กันว่าพวกมันคือสุนัขพันธุ์บูลแอนเทอเรียครับ หรือว่าอเมริกันพิทบูลนั่นเอง เพื่อต้องการที่จะได้สุนัขที่มีลักษณะของการล่าเหยื่อของสุนัขพันธุ์เทอเรีย กับความแข็งแกร่งและความปราดเปรียวที่เหมือนกับสุนัขพันธุ์บูลด็อกครับ ผลที่ออกมานั้นก็คือสุนัขที่ประกอบไปด้วยความเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ แข็งแรง ทรหด อดทน และอ่อนโยนกับคนที่มันรัก ผลของการอพยพปรากฏว่ามีคนได้นำสุนัขพันธุ์บูลแอนเทอเรียไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ผู้คนเป็นเกษตรกรและเจ้าของฟาร์มปศุสัตว์ได้มองเห็นความสามารถของสุนัขพันธุ์อเมริกันพิทบูลและได้ใช้มันในการปกป้องทรัพย์สินนั่นเองครับ สุนัขพันธุ์พิทบูลเป็นสุนัขที่มีความกระฉับกระเฉงครับ เต็มไปด้วยพละกำลัง มีความว่องไว ฉลาด ซื่อสัตย์ เกิดมาเพื่อเป็นสุนัขอารักขาครับ มีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติหน้าที่ พวกเขาชอบให้คนนั้นดูแลเอาใจใส่ และมีความกระตือรือร้นมากครับ เป็นมิตรกับคนในครอบครัวและรักเด็ก แต่อย่างไรก็ตาม พวกเขามักจะแสดงความก้าวร้าวกับสุนัขตัวอื่นๆครับ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความแข็งแรงและความมีอำนาจเหนือ ดังนั้นจึงจำเป็นที่พวกเขาจะต้องมีเจ้าของที่สามารถอบรม หรือว่าฝึกให้เขานั้นเชื่อฟังคำสั่งได้ครับ มีความเป็นจ่าฝูง เพื่อควบคุมสุนัขให้อยู่ในโอวาทนั่นเอง มีความมั่นคงทางอารมณ์ ไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าวทำร้ายผู้คน หรือว่ากับสุนัขตัวอื่นๆครับ สายพันธุ์ที่สาม ร็อตไวเลอร์ สุนัขพันธุ์ร็อตไวเลอร์ มีความเป็นนักสู้ไม่ได้น้อยไปกว่าสุนัขพันธุ์อเมริกันพิทบูลเลยครับ ปัจจุบันนิยมเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านหรือว่าคุ้มกันทรัพย์สิน แม้จะไม่แข็งแรงเท่าพิทบูลก็ตาม แต่ก็ได้ชื่อว่าเป็นสุนัขอารักขาที่ซื่อสัตย์และน่าเกรงขามที่สุดสายพันธุ์หนึ่งครับ อีกทั้งยังฝึกได้ไม่ยากอีกด้วย จึงเป็นหนึ่งในสุนัขยอดนิยมของราชการทางทหารและตำรวจครับ เป็นสุนัขกู้ภัยก็ดี ทั้งนี้เจ้าของนั้นควรจะดูแล และให้ความรักและการเอาใจใส่เป็นอย่างดี สุนัขพันธุ์นี้เป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ครับ และมีโครงสร้างที่แข็งแรง มีความฉลาดและยังมีความน่ารักอีกด้วย แต่แฝงไปด้วยความดุร้ายซึ่งอยู่ในสายเลือดของพวกเขาครับ ในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ยุคโรมันโบราณ ถูกฝึกใช้งานในการต้อนฝูงสัตว์ครับ การเลี้ยงแกะ เลี้ยงวัว เลี้ยงม้า หรือว่าลากเกวียนนั่นเอง สุนัขสายพันธุ์นี้เคยได้เดินทางมาพร้อมกับกองทหารโรมันครับ เพื่อเป็นยามรักษาการระหว่างเดินทัพด้วย ต้องเดินข้ามเทือกเขาแอลป์พร้อมกับกองทหารโรมันขนาดใหญ่ เพื่อคอยปกป้องคนและไล่ต้อนฝูงปศุสัตว์ครับ ต้นของศตวรรษที่ ยี่สิบ ได้มีการนำสุนัขสายพันธุ์ต่างๆ มาทดสอบเพื่อใช้ในงานของตำรวจครับ และร็อตไวเลอร์นั้นก็ได้เป็นที่ยอมรับว่าเป็นสายพันธุ์ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับภารกิจนี้ครับ และเพราะฉะนั้นเอง สุนัขสายพันธุ์นี้จึงได้รับการรับรองให้ใช้เป็นสุนัขตำรวจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ อย่างเป็นทางการนั่นเองครับ สายพันธุ์ที่สี่ Staffordshire Bull Terrier สุนัขพันธุ์ Staffordshire Bull Terrier กำเนิดขึ้นมาในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นพันธุ์ผสมครับ ระหว่างบูลด็อกในปัจจุบันกับ Old English Bulldog Terrier ซึ่งตอนนี้นั้นได้สูญพันธุ์ไปแล้วครับ โดยมีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มความยาวของหัวให้มากกว่าพันธุ์บูลด็อกครับ และรวมความแข็งแรง และความว่องไวของทั้งสายพันธุ์นั้นไว้ด้วยกันครับ ซึ่งในช่วงแรกสุนัขพันธุ์นี้จะไม่ได้รับการยอมรับเลยครับ เนื่องจากถูกใช้ในเกมการพนันกับสุนัข หลังจากนั้นคนงานขุดเหมืองแร่และช่างตีเหล็กเริ่มฝึกสุนัขครับ เพื่อให้เกมการแข่งนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทำให้สุนัขพันธุ์นี้ถูกพัฒนาความฉลาดและความซื่อสัตย์ตามไปด้วยนั่นเอง สุนัขพันธุ์นี้มีขนาดตัวที่ปานกลางครับ ไม่ใหญ่จนเกินไป ทำให้คล่องตัว อีกทั้งยังมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงและทรงพลังอีกด้วยครับ ฝึกอบรมก็ง่าย เพราะเป็นสุนัขที่มีความกระตือรือร้นสูงครับ สุนัขพันธุ์นี้ถ้าได้รับการเลี้ยงดูหรือว่าฝึกอบรมเป็นอย่างดี ก็จะมีความจงรักภักดีกับเจ้าของมากๆครับ เหมาะกับคนที่มีเวลาให้กับสุนัขเยอะๆครับ และรักการออกกำลังกาย เพราะจะต้องพาพวกเขานั้นไปออกกำลังกายทุกวันนั่นเอง สายพันธุ์ที่ห้า บูลเทอเรีย สุนัขพันธุ์บูลเทอเรีย จัดอยู่ในกลุ่มเทอเรีย มีถิ่นกำเนิดในประเทศอังกฤษครับ ราวปีคศ หนึ่งพันแปด ร้อยสามสิบห้า เป็นการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างบูลด็อกกับ English Terrier สีขาวครับ ได้ออกมาเป็น Bull and Terrier นั่นเอง แต่เนื่องจากมันนั้นตัวเล็กเกินไป สองสาม ปีมานี้จึงมีคนเอา Bull and Terrier ไปผสมกับ Spanish Pointer ครับ ทำให้ Bull Terrier นั้นมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งการพัฒนาสายพันธุ์นั้นก็มีมาเรื่อยๆครับ กระทั่งในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มีการผสมข้ามพันธุ์ให้ขนสั้นลงและมีสีขาวล้วน และเพิ่มพละกำลังเพื่อนำไปใช้ในเกมกีฬาต่อสู้ครับ ระหว่างสุนัขกับวัว หรือว่าระหว่างสุนัขด้วยกันเอง จึงได้หน้าตาที่แปลกๆ จนเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครครับ ซึ่ง Bull Terrier นั้นก็จะเป็นสุนัขที่ดุโดยกำเนิดครับ เพราะมีสายเลือดนักสู้ที่ไม่เป็นสองรองใคร แต่ทว่ากลับมีความจงรักภักดี และรักครอบครัว มีความอ่อนโยนต่อผู้เป็นเจ้าของครับ สามารถเข้ากับเด็กได้ดี สามารถทนพฤติกรรมของเด็กๆได้ดีมากครับ แต่จะไม่ทนหากถูกแย่ หรือว่าถูกทำให้โกรธอยู่เสมอครับ เจ้าของ Bull Terrier จะต้องมีความรับผิดชอบสูง หากคิดจะนำสายพันธุ์นี้มาเลี้ยงครับ เป็นไงบ้างครับ สุนัขพันธุ์ทั้งหลายเหล่านี้ ก็เป็นพันธุ์ที่ประเทศเรานั้นประกาศห้ามนำเข้ามาในประเทศครับ แต่ก็ไม่ถึงกับห้ามเลี้ยง ซึ่งหากเป็นสุนัขที่เกิดภายในประเทศก็ยังสามารถเลี้ยงดูได้ครับ เพียงแต่ว่าต้องคอยระมัดระวังเป็นพิเศษ และต้องควบคุมให้ดี เพื่อไม่ให้สุนัขนั้นไปทำอันตราย หรือว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นได้ครับ ถึงแม้ว่าพันธุกรรมของมันนั้นจะมีผลต่อนิสัยของสุนัข แต่ก็หาใช่ว่าทั้งหมดนั้นจะเสียทีเดียวครับ สุนัขดุหรือไม่ดุนั้นขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของเจ้าของเป็นหลักครับ ถ้าเราเลี้ยงด้วยความรักหรือว่าการดูแลเอาใจใส่เขาเป็นอย่างดี และควบคุมให้ได้ตามกฎหมายระบุแล้ว ก็จะช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้นกับสุนัขได้ครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆ หรือว่าคลิปใหม่ๆในช่องเราครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ